สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน นะคะอ่ะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับมลพิษไปแล้วนะคะ มลพิษเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมีสาระน่ารู้มามอบให้กับนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าวันที่ สิบสี่ มกราเนี่ยเป็นวันอะไร อ่ะนักเรียนยังไม่ทราบใช่ไหมคะวันที่ สิบสี่ มกรานะคะเป็นวันทรัพยากรป่าไม้แห่งชาติ นะคะอ่าเพราะว่า ทำไมถึงมีการอ่าอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้หรือว่ามีวันทรัพยากรป่าไม้แห่งชาติ ก็เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาตินะคะ ให้ประโยชน์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมแก่มนุษย์ ใช่ไหมเอ่ย ซึ่งมนุษย์เองจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิต นะคะอ่าทั้งนี้เนี่ยนักเรียนเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่จะต้องพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะให้คงอยู่นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอด ใช่ไหมเอ่ยอ่าสำหรับวันนี้เมื่อนักเรียนได้ความรู้หรือว่าสาระน่ารู้กันไปแล้วนะคะนักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนกันเลยนะคะเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ อ่ะการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะในชุมชนที่จะต้องช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะอ่า แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็คือไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ให้เสื่อมสภาพนะคะหรือว่าขาดแคลน และจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมใช้ประโยชน์ได้นานอย่างยั่งยืนนะคะอย่างที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือที่ครูมอบสาระน่ารู้ให้กับนักเรียนก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะอย่างทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยบอกแล้วว่ามันมีอยู่อย่างจำกัดนะคะแต่ว่าความต้องการของมนุษย์เนี่ยมีอยู่ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ นะคะ อ่ะการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ เราทุกคนเนี่ย สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้ ใช่ไหมอ่ะเรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะมีการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างไร นะคะอ่ะหนึ่งก็คือการคิดใหม่ การคิดใหม่เนี่ยก็คือ เราเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนความคิดว่าทรัพยากรเนี่ยมีอย่างจำกัดเราต้องใช้อย่างประหยัดนะคะ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช่ไหมคะอ่าเห็นคุณค่าของทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อม สองก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ การนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยก็คือเป็นการแปลสภาพนะคะ การแปลสภาพหรือว่ามีการคัดแยกขยะรีไซเคิลอย่างเช่นพลาสติกแก้วเหล็กกระดาษนำเราสามารถที่จะนำไปขายนะคะ หรือว่านำไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ สามก็คือการลดการใช้ การลดการใช้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นหรือนำมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะคะ ต่อไปก็คือการใช้ซ้ำการใช้ซ้ำการใช้ซ้ำเนี่ยก็คืออย่างเช่นใช้กระดาษให้ครบสองหน้านำขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็น ที่ปลูกดอกไม้ใช่ไหมคะหรือว่านำไป ประดิษฐ์เป็นสิ่งของใช้ต่างๆนะคะ การซ่อมแซมก็อย่างเช่นซ่อมแซมเสื้อผ้ารองเท้าที่ขาดนะคะเสื้อผ้าที่ขาดหรือว่าที่สามารถซ่อมแซมได้เราก็สามารถนำมาซ่อมแซมแล้วก็นำมาใช้ได้อีกนะคะ การปฏิเสธการปฏิเสธเนี่ยก็คือเราไม่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะอ่าก็อย่างเช่นเป็นยังไงคะเราใช้ ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกได้ไหมคะได้นะคะอ่ะต่อไปก็คือการตอบแทนการตอบแทนเนี่ยก็อย่างเช่นมีการปลูกป่าทดแทนนะคะ อ่าใช่ไหมเอ่ยอ่าเมื่อเรามีการใช้ทรัพยากร ต้นไม้หรือว่าป่าไม้ไปแล้วเราก็ต้องมีการปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่นะคะก็คือการปลูกป่าทดแทนนั่นเอง อ่ะและต่อไปก็จะเป็นแนวทางการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชนการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยเราสามารถทำได้ดังนี้ นะคะอ่ะเราควรที่จะช่วยกันฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพดี นะคะ ประการแรกก็คือการฟื้นฟูดินการฟื้นฟูดินเนี่ยก็คือ เราควรที่จะใช้วัสดุนะคะธรรมชาติก็อย่างอย่างเช่นฟางข้าวหญ้าแฝกนะคะเพื่อช่วยลดการชะล้างหน้าดินแล้วก็ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน อ่ะไม่ใช้สารเคมี ปลูกพืชหมุนเวียนนะคะไม่เผาทำลายวัชพืชหรือว่าซังข้าว สองก็คือการฟื้นฟูน้ำ การฟื้นฟูน้ำเนี่ยเราสามารถฟื้นฟูได้ยังไง อ่ะ เรามีการบำบัดน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรม และฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ใช่ไหมคะ อ่ะ รักษาแหล่งต้นน้ำที่สำคัญก็คือป่าไม้นะคะ อ่า ให้มันคง ความสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ อ่ะ แล้วก็เก็บและกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ สาม ก็คือการฟื้นฟูป่าไม้ การฟื้นฟูป่าไม้เนี่ยก็อย่างเช่น ปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ เพื่อชดเชยและทำให้ป่าไม้ฟื้นตัวเร็ว สร้างป่าชุมชนให้คนในชุมชนเนี่ยได้ร่วมกันปลูกและดูแลรักษานะคะ ก็คือเราสามารถปฏิบัติได้ จากที่จากตัวเราเองนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะร่วมการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองได้ การมีส่วนร่วมนะคะ การมีส่วนร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เราสามารถทำได้อย่างไรนะคะ อ่ะ ก็คือการอนุรักษ์เนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนในชุมชนที่จะต้องให้ความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง ร่วมกันรณรงค์ให้ผู้คนเห็นคุณค่าความสำคัญของสิ่งแวดล้อม รวมถึงแนวทางที่พึงปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน สอง ร่วมกันเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชนก็อย่างเช่น ร่วมกันปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดแหล่งน้ำธรรมชาติ ถนนสวนสาธารณะ ช่วยกันป้องกันการบุกรุกทำลายสิ่งแวดล้อม โดยนำข้อมูลแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายปกครองหรือคณะกรรมการชุมชน สี่ ก็คือให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนรวมทั้งเสนอแนะความคิดที่จะช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้มันดีขึ้น นะคะ อ่ะ สำหรับนักเรียนเองนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของนักเรียนเอง นะคะ เพื่อที่จะให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยคงอยู่นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นานและให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ที่เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน หรือแนวทางในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชน นักเรียน สามารถช่วยได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ แล้วก็การมีส่วนร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนั่นเองนะคะ อ่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็มีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบที่ สาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย